วันที่ 29 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 นักเรียนพลเมืองพระปกเกล้าจังหวัดฉะเชิงเทราได้ร่วมกันทำกิจกรรมจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจ ร่วมกับข้าราชการหน่วยงานของอำเภอราชสาร นำโดยท่านนายอำเภอ นางสาวภารดี เผือกโสภา
เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ
ตัวเองมีค่าค่ะได้ทำกิจกรรมเป็นประโยชน์ต่อสาธารณสังคมนะคะ เพื่อให้ อำเภอราชสารพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ให้สะอาดขึ้นนะคะ
วันนี้เป็นไงบ้างครับมาทำกิจกรรมสาธารณะที่อำเภอเรา
จิตกุศลจิตสาธารณะดีค่ะอำเภอน่าอยู่ค่ะ
ดีค่ะ วันนี้มาร่วมจิตอาสาที่อำเภอราชสารนะคะ ดีค่ะทำให้อำเภอน่าอยู่ค่ะ
นี่ทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยใช่ไหมครับ
เรียบร้อยค่ะ
อำเภอเราสวยงาม
จ๊ะเอ๋ เราเตรียมเสบียงอาหารมาทานกลางวันร่วมกันนะคะ
วันนี้ผมน่าจะได้กิน
จากการทำกิจกรรมค่ะ
ด้วยนะ
มาแบ่งปันกันนะคะ
เอาไปวาง
จิตอาสาที่ราชสารนะคะ
โดยเรานักเรียนได้ร่วมกันทำความสะอาดในเขตสถานที่ของอำเภอราชสาร ด้วยการเก็บขยะตัดแต่งต้นไม้ พร้อมทั้งร่วมกันทาสีเขตรั้วอาคาร เพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดงานวันราชสมภพ องค์พระราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา ในวันที่ 3 มิถุนายน พ.ศ. 2568
หน้าตาไหมมาหน้ามา
นักเรียน ท่านผอช่วยนะคะท่านผู้ใหญ่โรงเรียนพลเมือง ของสถาบันพระปกเกล้านะคะรัฐสถาบันพระปกเกล้านะคะก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ทุกท่านได้มาเยือนที่อำเภอแล้วก็มาร่วมกิจกรรมวันนั้นพอดีเนื่องจากท่านผอ พระโพอำเภอเนี่ยจะทาสี
ในช่วงสุดท้ายเรานักเรียนได้เข้าร่วมประชุมปรึกษาด้านปัญหาการพัฒนาในกิจกรรมของนักเรียนพลเมือง เพื่อดำเนินแนวทางการขับเคลื่อนในกิจกรรมให้รุ่ล่วงตามเป้าหมายต่อไป
ไม่ได้รับซื้อข้างนอกแต่ว่ามันมีในกลุ่มในบ้านอ่ะเราทำแบบ
เป็นศูนย์เสริมอย่างไรบ้างเราสามารถจัดตั้งเป็นกลุ่มขยะนะคะเป็นกลุ่มออมทรัพย์ขยะนะคะก็คือเป็นให้เด็ก
จิตสำนึกจิตอาสาจิตสาธารณะมันจะอยู่ในข้อเดียวกัน วัยสาธารณะของอำเภอด้วยอำเภอเรามีนโยบายสาธารณะอะไรบ้างนะครับนะ
กิจกรรมในครั้งนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี โดยเหล่านักเรียนพลเมืองทุกคน ต่างก็พร้อมใจมีส่วนร่วม และทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข อย่างมีเหตุผลมีวินัยต่อกัน ตามหลักสูตรของนักเรียนพลเมืองที่ดีทุกประการ ทวัช ยคเรศ นักเรียนพลเมือง ภาคพลเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรารายงาน